ถามว่าเงินก้อนนี้จะขายหุ้นกลุ่มนี้ไหมถ้างั้นไปขายตัวไหนล่ะขายไม่ได้ไงเพราะมันมีผลตอบแทนอยู่เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวเท่านั้น ขอเถอะลุงปันเงินฟื้นฟู เอามาใช้ก้อนนี้เถอะ แล้วทีนี้รัฐบาลมีเงินในฟื้นฟูเท่าไหร่เงินฟื้นฟูเศรษฐกิจในภาวะวิกฤตในมือของรัฐบาลจะเหลือน้อยด้อยค่าครับในการเยียวยาเศรษฐกิจของไทยที่กำลังตกเหวบริหารจัดการอย่างมีศิลปะสามารถที่จะนำพาประเทศรอดได้แจกกระจายโดยไร้ทิศทางไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาประเทศหลังจากนี้ไปที่จะเจอวิกฤตเศรษฐกิจหนักหน่วงที่สุดได้ลุงตู่จะเอายังไงครับและหุ้นกองทุนประกันสังคมอยู่ที่ไหนมาดูนี่
ค่ะมาดูมูลค่าหุ้นที่ทางกองทุนประกันสังคมลงทุนแล้วเป็นมูลค่าที่เยอะที่สุดนะคุณผู้ชมนะมีทั้งหมดเมื่อวานที่เราสแกนเร็วๆนะพี่โอ70กว่าตัวอันนี้เป็นยกตัวอย่างอันดับที่1ที่เราลงทุนเลยแล้วมีมูลค่ามากที่สุดคือปตท. ปตท.ประมาณสัก 20,000 กว่าล้าน
PTT เนี่ย 500 กว่าล้านหุ้น
ค่ะ
20,000 กว่าล้าน ปูนซีเมนต์
ปูนใหญ่
SCG เนี่ย
ค่ะ
52 ล้านหุ้น20 กว่า20,000 กว่าล้าน
20,000 กว่าล้านเช่นเดียวกัน AOT
AOT
16 16,000 ล้าน
Advance
Advance 13,000 ล้าน KBank 11,000 ล้าน อันนี้น่าจะเป็น BDMS นะขออภัย 10,000 กว่าล้านบาท CPO 10,000 กว่าล้าน SCB 10,000 กว่าล้าน BBL 9,000 กว่าล้านแล้วก็ปตท.สผ.อีก 8,000 กว่าล้าน
ถามว่าเงินก้อนนี้จะขายหุ้นกลุ่มนี้ไหม ขายไม่ได้ เพราะเงินปันผลน่ะมันจะตอบแทนไปรองรับชราภาพไงถ้างั้นไปขายตัวไหนล่ะมาดูต่อไป
CPF
CPF
อีก 6,000 GC 5,600 กว่าล้าน
6,000 กว่าล้าน GC
CPN 5,600 กว่าล้านนะคะ BCP 5,100 กว่าล้านแล้วก็ตัว WA นะ 5,000 กว่าล้าน HM Pro นะ Home Pro 4,000 กว่าล้าน LH 4,000 กว่าล้าน Top 4,000 กว่าล้าน CRC 4,000 กว่าล้านแล้วก็เป็นอันนี้อะไรอะพี่โอ FT REIT เหรอกองทุน
กองทุนครับ
REIT เนาะเป็น
เป็นรีดครับ FTR
REIT อีก 3,000 กว่าล้าน
เป็นกองทุน 3,000 กว่าล้านถามว่าหุ้นเหล่านี้จะขายไหม ขายไม่ได้ไงเพราะมันมีผลตอบแทนอยู่เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวเท่านั้น ขอเถอะลุงปันเงินฟื้นฟู เอามาใช้ก้อนนี้เถอะ แล้วทีนี้รัฐบาลมีเงินในฟื้นฟูเท่าไหร่มาดูนี่ไปเร็วๆเลยครับเราจะเห็นภาพสถานะของรัฐบาลรัฐบาลออกเงินกู้ทั้งหมด1 ล้านล้านใช้ไปแล้ว500,000 กว่าล้าน
ค่ะ
นี่ยังไม่รวม200,000 กว่าล้านผ่านโครงการเราชนะนะ
ต้องถ้าจะนำมาต้องหักลบก่อนใช่ไหม
บวกเข้าไปเพิ่ม บวกไป200,000 กว่าล้านเป็น700,000 กว่าล้านแสดงว่าเงินคงเหลือเนี่ยเดิมทีเนี่ยที่ใช้แล้วเนี่ย
ก็จะเหลือประมาณสักเกือบ 2 แสน
เกือบ200,000 กว่าล้าน
300,000
ลุงตู่จะเหลือเงินอยู่แค่นี้ครับเพราะใช้ไปในโครงการเราชนะเนี่ยคนละ 7,000 2 เดือนเนี่ยไปแล้ว 210,000ที่เหลืออยู่400,000
ใช่
กว่าล้านจึงเหลือ200,000 กว่าล้านเศษครับ
ลองนับดูพี่โอ เหลือแค่ประมาณสัก 200,000 กว่าล้าน แล้วต้องหัก 1 เดือนของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 อีกประมาณ 40,000 กว่าล้านบาท ก็จะเหลือประมาณสัก 160,000
ใช่
แสนต้นๆ
เอาละถ้างั้น ถ้าเอาเงินฟื้นฟูไปเยียวยาเป็นเฮลิคอปเตอร์แจกคน แล้วรัฐบาลจะเหลือเงินในการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่กำลังพังพาบยังไงอะครับ ทำได้อีกก้อนหนึ่ง มาดูเงินกู้ในรายจ่ายของรัฐบาลในปี 64 นี่แหละ
ค่ะ
มันสามารถที่จะกู้ได้อีก 600,000 กว่าล้านเอาจากไอ้นี่เงินคงเหลือเนี่ย ในรายจ่ายของรัฐบาลเนี่ย เอาไปใช้จากงบขาดดุล
แสดงว่ายังมีเงินอยู่จำนวนนี้อยู่
เงินขาดดุลนี้ไปรองรับปีงบประมาณปี
ตกลงมีเท่าไหร่พี่โอ
64 ที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม
อีก 600,000 กว่าล้าน
เพราะเงินก้อนนี้ ทั้งหมดมันจะเหลือเพียงแค่ 400,000 ครับไอ้ 200,000 กว่าล้าน ก้อนนี้หมดแล้ว
ใช่แผนงานเยียวยา
แถมมาดึงก้อนนี้ไปอีก 50,000 60,000 ล้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เพราะนั้นเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจในภาวะวิกฤต ในมือของรัฐบาล จะเหลือน้อยด้อยค่าครับ ในการเยียวยาเศรษฐกิจของไทยที่กำลังตกเหว บริหารจัดการอย่างมีศิลปะ สามารถที่จะนำพาประเทศรอดได้ แจกกระจาย โดยไร้ทิศทาง ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาประเทศหลังจากนี้ไปที่จะเจอวิกฤตเศรษฐกิจหนักหน่วงที่สุดได้ ลุงตู่จะเอายังไงครับ